สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้อง สวัสดีครับน้าๆครับ สวัสดี เอฟ ซี ครับ เอ่อ มื้อนี้ผมช่องพงษ์ศักดิ์ แสงเสน Channel นะครับ มาเฮ็ดคลิปพี่น้อง เฮ็ดคลิปเบื้องหลัง อ่า ที่กลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเนาะครับ ที่เพิ่น อ่า เฮ็ด อ่า มี อ่า เว้ากันเฮ็ดโรงทานไปวัดป่าพุทธิคุณเนาะครับ บุญของ อ่า ชุมชน อ่า อ่า หมู่เจ็ดเนาะครับ อยู่ในตำบลหนองแหน บ้านหนองแหนเนาะครับ อยู่หมู่เจ็ดเนาะครับ เป็นบุญงานประจำปีเนาะครับ ของ อ่า คนในชุมชนหมู่เจ็ดเนาะครับ เรียกว่าพี่น้องเขามาช่วยมาหยัง มาทำบุญทำหยังก็ ก็ว่าได้เนาะครับ ก็ได้เนาะครับเนาะ ก็มีโรงทานอีกกลุ่มหนึ่งพี่น้อง ผมมาเฮ็ดเบื้องหลังมาถ่ายให้เบิ่ง เดี๋ยวพาพี่น้องไปเบิ่งครับ
มีบ่แห้งบ่
ก็ฮอดไสแล้วน้อพี่น้อง คิดคำเว้าบ่ออก
ล่างไปเนี่ยหมอน
นี่เป็นเฮ็ด เอ่อ โรงทาน อ่า ของแม่วาน แม่ขาน แม่รองนายก หมู่เจ็ดเนาะครับเนาะ
กะทินี่เฮาสิเฮ็ดแนวใดแม่ยายนาง
เพิ่นเฮ็ดโรงทานเบื้องหลังเนาะครับ นี่แม่อยู่เบื้องหลังของเพิ่น เพิ่น อ่า ผมมาขอเฮ็ดคลิป
ใส่เฮ็ดให้มันไปโลดปลา
เนาะครับเนาะ เพิ่นเฮ็ดน้ำยา อ่าเฮ็ดไอ้ขนมจีนเนาะครับ
ใส่ ใส่กันบ่
เฮ็ดขนมจีน เป็นตาแซ่บเป็นตาแซ่บพี่น้อง เป็นปลานิลตัวใหญ่นะครับ นี่เพิ่นเอาเนื้อออกแล้วเนาะครับ อันนี้ก็คนกินได้เด้อพี่น้อง ผมชิมเบิ่งแล้วนัวนัวครับ เดี๋ยวพาไปเบิ่งนะครับ
อันนี้ถ้าใส่กะทิบ่กิ่งอันนี้เออบักพริกพอว่าคันบ่บ่ยากดอกบักพริกนะอยู่วัดบ่อึดใส่เบิดเลยอยู่นี่
เนื้อปลานิลครับพี่น้อง
ถ้าเฮาอยากตำบักหุ่งก็ต้องไปตำตำบักหุ่งก็เอาบักพริกอยู่พุ่นล่ะบ่อึดเอาฮอดพุ่นแล้วก็ไปถือถุงออกมาตำโลด
นั่นเอา ไปพุ่นเด้ออันขนไปวัดแล้วไปไล่เด้อให้ไล่สดให้เขาเบิ่ง
พริกครับ
ไปไปเอากะทิมาบัดนี้สิเฮ็ดกะทิแล้วดิบัดพ่อแย่
เดี๋ยวกินกาแฟกันเถอะตำขิงไว้รด
ตำหยังขิงน่ะเออ
ขิงไหนพุ่นลงหม้อแล้ว
เอานั่นเด้ยังอีกอยู่นั่นจะเฮ็ดหม้อนึงอีกเด้นั่นขิง
เฮ็ดจักน้ำน้อนี่
สอง
เฮ็ดสองน้ำว่าซั้นพี่น้อง
กะทิ ปลาอืม
จะมาทายชุดกูได้ตำไหม
ส้มตำ จะมาทายสูตรมาเฮ็ดบ้านเด้อเขาสิว่าอยาก
อือ
แม่ขานทุบหยังแม่ครับ
ฮะ
ทุบหยัง
เออ
ลูกมันก็ใช่
กระชายพี่น้อง
ใส่กะทิ
เฝ้าไล่เดี๋ยวสิให้ไล่เบิดมือละมือนี่อยู่วัด
ทุบกระชาย
เดี๋ยวหน้า
น้ำเปล่าน้ำน้ำแก้วใส่เครื่องแน่นอนถึงมาไล่อยู่
เป็นกลุ่มอีกเอ่อกลุ่มเอ่อ แม่ขาน แม่วาน แม่
มัน
นาง แม่รองนายกเนาะครับ เป็นกลุ่มอีกกลุ่มหนึ่งเพิ่นเฮ็ด เว้ากันเฮ็ดโรงทานเนาะครับ
ปลาบ่นเออแต่น้ำตาลใส่อีกจังหน่อยนี่เด้อน้ำตาล
นี่เป็นกลุ่ม อ่า
เออ
นี่เป็น เอ่อ กล่องโฟมเนาะพี่น้อง พี่น้องเบิ่ง
ให้บักแกะไปซื้อ
กล่องโฟมครับ ใส่ขนมจีนนะครับ
ไปไปเอากะทิมากิโลเดี๋ยวเดี๋ยวกินกาแฟกันนะ
เฮ็ดสองน้ำยาพี่น้อง วัฒนธรรมเพิ่นแล้ว
อย่าให้มันถือสุดกูแท้ๆเด้อกู
เออ
เนี่ยเนี่ยตักปลาไว้ให้แล้วมาข้างเอาข้างน้ำไว้ให้ล่ะ
บัดนี้เพิ่มอ่ามี ของกลุ่มแม่รองเนาะพี่น้อง เพิ่น อ่า ตั้งใจเฮ็ดไว้กลุ่มเพิ่นก็มี อ่า ขนมจีน มีน้ำยาป่า น้ำยากะทิเนาะพี่น้อง แล้วก็มี อ่าไก่ทอด
การ สูงจะไปเปิดตู้เย็นเปิดให้ยังไงนี่
มีตำบักหุ่งเนาะพี่น้อง
อย่ามาดึงนี่นะ
แล้วก็มี อ่า ไอศกรีมสามถังพะนะพี่น้อง เพิ่นว่า เพิ่นให้ขอ เพิ่นนั่นให้รายละเอียดมาเนาะพี่น้อง ก็ให้มาเฮ็ดโรงทานเนาะพี่น้อง ก็เอิ้น คลิปนี้ผมจะลงก่อน
เทซอยข่อยในย้ายค่ะ
ก็ จะลงก่อน เดี๋ยวผมสิถามรายละเอียดให้พี่น้อง
เฮ็ดให้หมอเลย
ว่า
โอ้ยนะ
โรงทานเพิ่นนี่สิไปจักโมงเนาะพี่น้องพี่น้องสิได้มา
ผัก ใส่อยู่ตัวไหนยาย
โอ้ยพักอีหยังเลย
มากินเนาะครับเนาะ
ผักบัวผักอันนั้นโอ้ยตาย
เดี๋ยวผมถามรายละเอียด
โอ้ยมีแต่ขี้ดินแถวบ้าน
นี่เป็นผักเนาะครับ เป็นผักกะหล่ำเนาะพี่น้อง กะหล่ำบ่ทันล้างบ่ทันได้ บ่ทันแล้วเนาะครับ อยู่เบื้องหลัง <coughs> แล้วก็มีหยังแหน่พี่น้อง มีขนมจีน น้ำยาป่า น้ำยากะทิเนาะครับ มีตำบักหุ่งแซ่บแซ่บเนาะครับ มี อ่า ไก่ทอดแซ่บแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ มีไอศกรีมหวานหวานเย็นเย็นหอมหอมแซ่บแซ่บสามถังเนาะครับพี่น้องเนาะ แล้วก็มี อ่า ขนมจีนแซ่บแซ่บเนาะพี่น้อง กล่องโฟมนี่เป็นกล่องใส่ขนมจีน ใส่ส้มตำเนาะครับพี่น้อง เดี๋ยวผมสิลง เดี๋ยวสิถามเวลาให้เนาะพี่น้องเนาะ
เปิดฝาเปิดฝาเด้อ
เปิดฝาให้เพิ่น เปิดฝาก่อน นี่เป็นน้ำยาป่าพี่น้อง น้ำยาป่าแซ่บแซ่บหอมหอมพี่น้อง ผม อั่น อยู่ใกล้ใกล้คือกลิ่นหอมแล้วพี่น้อง ขนาดว่าเพิ่นเฮ็ดบ่ทันแล้วเดะนี่
บ่บ่
กลิ่นหอมจาก อ่า เข้าดังแล้วพี่น้อง
เอาปิดก่อนเดี๋ยวบักซีเรามาใส่
ครับพี่น้อง การเฮ็ดโรงทานขึ้นมา จุดประสงค์ที่จะเฮ็ดโรงทาน เฮ็ดเอาบุญ เฮ็ดเอาวาสนา ที่ ยามเรา อ่า คิดสิ่งใด ทำสิ่งใดที่บ่เอาได้เอา เอาเปรียบคนอื่น บ่ให้คนอื่นเอาเปรียบเนาะพี่น้องเนาะ ที่อยู่ใน ระบบ อ่า ที่ว่าผู้ใหญ่ช่วยได้เนาะ ทาง อ่า กฎหมายช่วยได้เนาะ อ่า สิเฮ็ดสิ่งใดสิ่งหนึ่งที่ตั้งใจหาเงิน เก็บเงินสร้างทำ อ่า สิ่งใดสิ่งหนึ่ง เก็บเงินออมเงินเนาะพี่น้องเนาะ ด้วยน้ำพักน้ำแรง เนื่องด้วยจาก มาจาก อ่า สิ่งที่เรากำลังเฮ็ดขึ้นมาเนาะพี่น้อง แล้วก็กลุ่มผมก็ บัดนี้กลุ่มผม อ่า เฮ็ดโรงทานเนาะ ของผม เรือนผมก็คือกัน เรือนผมจะ จะเฮ็ด อ่า ออกเรือนละสามร้อยพี่น้อง เฮ็ดโรงทาน แต่ว่าผมได้ขนมหวาน ขนมปี๊บเนาะพี่น้องเนาะ แล้วก็มาห่อใส่ถุง อ่า ถุงละ อ่า หกอันแปดอันเนาะพี่น้อง ห่อใส่ถุงยางคือจั่งเฮ็ดขายอะเนาะครับ แต่ว่าอันนี้เราเฮ็ดโรงทาน ผมจะ ก็หลายครัวอยู่ครับ กลุ่มผมเรือนละสามร้อย ก็หลายครัวอยู่ เพราะว่าผมย้านวิธีการยุ่ง เอ่อ ยาก ย้านยากแบบนี้ล่ะครับ เพราะว่าหลายอย่าง กลุ่มนี้เพิ่นมีความตั้งใจเดะพี่น้องเบื้องหลัง ของผมบ่ได้เฮ็ดกลุ่ม โรงทานกลุ่มผมจะบ่ได้เฮ็ดเบื้องหลังเนาะพี่น้อง แต่ว่าก็สิไปพร้อมพร้อมเพิ่นพี้ล่ะ เออ ไปพร้อมพร้อมกัน ของผมกลุ่มผมเรือนผมนี่เป็นขนมหวาน อันนี้อีกเป็นกลุ่มหนึ่งเนาะพี่น้อง เป็นกลุ่มข้างข้างเคียงกัน ของพ่อรอง ของ อ่า แม่ขาน แม่วานเนาะครับเนาะ ของแม่รองนางเนาะครับเนาะ เพิ่นหลายอย่างเนาะครับ ของผมก็มีขนมปี๊บเนาะครับเนาะ ขนมปี๊บ เดี๋ยว เดี๋ยว เดี๋ยวคิดคำเว้าบ่ทันออกพี่น้อง เดี๋ยวจะเฮ็ดคลิปเบื้องหลังให้พี่น้องเบิ่งครับ
บ่เป็นหยัง น้อยๆหนึง
ครับ พ่อแม่พี่น้อง อ่า ผมก็มาให้ข้อมูลรายละเอียดเนาะ เพราะว่าก็สิแล้วแล้ว เพราะว่าก็รายละเอียดก็เดี๋ยวเพิ่นก็ชิมกัน ชิมเบิ่งคือว่าเวลาเพิ่นไปก็ประมาณก่อน ก่อน อ่า เที่ยงเนาะครับเนาะ ก่อนเที่ยงประมาณสี่โมงนี่เพิ่นก็พากัน เตรียมของแล้วก็ อ่า เปลี่ยนชุดเสื้อผ้าเนาะครับเนาะ เพราะว่าเพิ่นก็ย้านทางพระนี่บ่ บ่ได้กินนำเนาะครับช่วงเที่ยง เพิ่นภาษาพระเพิ่นว่าเพลบ่พี่น้อง เพลเดะเนาะ เพิ่นก็จะน่าจะไปก่อนครับ เพราะรายละเอียดประมาณนั้นเนาะครับ ก็สิมี เอ่อ ก็สิมีชุดของผมไปนำเนาะครับ ชุดขนมหวานแล้วก็ชุดของ อ่า ของ ของ ของชุดนี้เนาะครับ ก็สิมี เอ่อ อ่า ขนมจีนเนาะครับ แล้วก็ไอติมนี่ เพิ่นก็สิเป็นของ ของ ของคนรู้จักกันอีกเนาะครับ แล้วก็สิมี เอ่อ ตำบักหุ่ง ไก่ทอดก็ของคนรู้จักกันอยู่ในกลุ่มเป็นลูกหลานเพิ่นอีกเนาะครับ กลุ่มหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะ ข้อมูลก็ประมาณนั้นเนาะครับ คลิปเบื้องหลังคลิปนี้ผมก็ขอจบคลิปไว้ส่ำนี้เนาะพ่อแม่พี่น้องเนาะ อ่า พ้อกันคลิปหน้าครับพ่อแม่พี่น้องครับ